เต้นอ่ะแบบเป็นผู้พันมาเต้นแล้วก็ฉีกเสื้อโชว์แล้วก็มีหนุ่มนักกล้ามหลายคนมาเต้นนะเยอะ KFC อ่ะ เพราะว่ากูเห็นเอาไปทำมีมในเกนชินเนาะ
ไอ้เพลงน้ำลายนี่แม่งใส่ได้กับคลิปเกย์ทุกคลิปจริงๆไอ้เหี้ยแม่งแบบแล้วแม่งอยากเข้า
เพลงน้ำลายนะไม่เคยฟัง
ก็ไอ้เหี้ยต้องแก้วชายชาตรีอะ
อ๋อมันชื่อน้ำลายอ่ะ
เออ
อ๋อยืนยันเลย
เพลงมันก็เนื้อหาดีนะเว้ย <laughs> ใส่ได้อย่าง
จากไปพี่หลังไม่ได
คือหม้ดกันอะใครที่ฟังเพลงนี้คือจบอะ
คือใครที่มันรู้ว่ามันเอามาใช้กับอะไรแบบเนี้ยคือหมดอารมณ์ฟังอะ แต่กูเฉยๆนะเฮียเพราะเพลงมัน ถ้าไม่ถึงนึกถึงเนื้อหาเฮียอะไรงั้นเพลงมันก็ดีอ่ะ
ไอ้หมายถึงไอ้ชายชาตรีที่มันหมายถึงคือต้องแก้วเป็นแบบคนดีเว้ยไอ้เหี้ยแต่แม่งเอามาใส่เลยแบบชายชาตรีแม่งความหมายเปลี่ยนเลย
อืม
แบบชายชาตรีก็มาแบบคนดีอะแก้วมันคนดีอะ
อืม เออเออรู้เป็นสุภาพบุรุษอะคนดีเอ้ย
แต่แม่งเอามาใส่คลิปนี้มากลายเป็นชายชาตรีแบบ
ชายอะชายอะเตียบสมชายอะเฮียแต่นี่คือไม่ใช่สมชายอะต้องแกล้งเป็นสมชายอะ เออ
อะไรนะสูตรความลับอร่อยของไก่ไม่ใช่เครื่องเทศแต่อยู่ที่ผู้ทอดนั้นเกเรแค่ไหนอะ
ไอ้สัตว์ไม่ต่อลงนี่ได้ปะ จะเปิดแมป
เออ กูว่าเม้นว่ะ เหี้ยอะไรรู้สึกหวั่นไหว KFC แต่เราไม่ได้กิน KFC ผู้พันจะกินเราแทนเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
เหี้ย KFC เออมึงรู้ป่าวว่า KFC อะสูตรไก่เขาอร่อยเพราะอะไรอะ
เพราะอะไรวะ
ความลับมึง
ไปจากเมืองนี้
เอาขับไม่ได้วะ ได้
A few moments later.
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
มึงยิงใส่ตัวเองชัดๆเลยไม่ใช่เหรอวะ
กูอยากรู้ว่ามันเติมน้ำมันได้ปะ
มันก็ต้องเติมได้เลย ไม่น้ำหมด
ไหนดูดิเรือเติมน้ำมันได้ปะ อันนี้สงสัยนี่ต่อเติมได้ เรือเติมน้ำมันได้ครับทุกคน
เดี๋ยวมารู้หัวใจจัดดิ
ไปที่อะไรไปที่อะไรมึงอะ
ไอ้บอส
รถไม่พังหรอกไอ้เหี้ยเริ่มรถแค่นิดเดียวเอง
พี่เป็นไงกูไปโกนไรเดอร์บอส ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเด้อเหี้ยอะไรก็เลยเด้อเหี้ยอะไร นี่มีใครบ้าของกู
เยอะแยะ
ไปลงแม่น้ำหลักก่อน เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเยอะ
ข้างหน้ามีคนบิวไว้ด้วย
เรือกูไปไหนเนี่ย อ้าวเรือหาย เรือ เติมน้ำมันไฟได้แรง สัตว์เฮ้ยพลาดทุกนัดเลย
อ๋อมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮียมันอยู่หน้ากู
เจ็บเจ็บเจ็บ จะน็อกจะน็อกตัวหน้ามึงจะน็อกแล้ว
เออ หมดไอ้เหี้ย
มานี่มานี่ อยู่ไหน
ไง
โอ้กูก็นึกว่ามึงดูหลังไอ้กูไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เหี้ย
ตัวเดียวตัวเดียววะโดนน็อกแล้วมั้ง
เดี๋ยว แตก ไม่ยอมตายหรอกเว้ยมียาใช่ไหมกูเชื่อว่ามียา
มี เยอะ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 
เหี้ยเลยไม่ดีเลย
ยังมีกับดื้อ วงไม่อยู่แค่ตรงนี้เองนี่หว่า
เออ
โอ้อะไรวะวงแค่นี้เองอะน่าจะบีบทีตั้ง50อะ
เหี้ย
ได้แค่นี้เองเหรอ
มึงมั่นใจเกิน
แต่ว่าเกิน
ปืนทองวะอ๋อเห็นเงาวะ เออวงแค่นี้วะ แล้วเมื่อกี้บิวเฮียอะไรกันอยู่วะ ต่อต้องลุกให้ได้นะ สัตว์แล้วทำไมกูไม่หยิบมันงี้วะ
เออฉลาดล้ำ เป็นฉลาดล้ำ
เฮ้ยเฮ้ยต่อเนื้อสามารถอัปเกรดได้ด้วย เฮ้ยเนี่ยกูอัปเกรดเนื้ออยู่เนี่ย
เออไอ้บอสกูไปเจออะไรมาไม่รู้เว้ยวันเนี้ยมันเป็นผ้าคลุมอ่ะมันเป็นเหมือนสมองสัตว์อ่ะแล้วมีเขาอ่ะแล้วพอใส่แล้วมันจะเป็นผ้าคลุมอ่ะ
ใช่นี้ปะ
อ่า
ที่กูอัปเกรดไปเนี่ย
เออใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ มึงลองใช้ดิ
ไอ้เหี้ย มันทำอะไรได้วะเติมเลยมั้ง
เดี๋ยวกูใช้ดู
เฮ้ย มันช่วยอะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันมี cooldown ด้วย คือว่าแค่เท่เฉยๆป่าวะ
ว่าไม่ใช่อะ
อ๋อกูว่าร่อนแน่เลย เนี่ยมันไม่เห็นทำอะไรได้เลยบอกว่า
ไอ้เหี้ยวงบีบไปก็สนใจไอ้เหี้ยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ไปเร็ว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 นั่นน่ะบอยว่ามันยืนยิงอยู่กลางทุ่งเลย
เออนะกู mark ไว้นะ
ไปเร็วไปเร็วแล้วไอ้ปีกอันนี้มันทำอะไรได้เนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไปรอคน ใส่แล้วสัตว์ไม่กัดหรือเปล่า
เออเป็นไม่ได้นะเว้ย
เป็นไง
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเหรอ บอลเร็ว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 
มีเนื้อแกนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันซ่อนในถังขยะเว้ยไอ้บอลเร็วเร็วเร็ว มึงทุบถังขยะเร็วเร็วเร็ว
มันโดดต่อเพื่อนมัน ไม่ใช่เพื่อนมันตีอื่น
โอ้ใครเนี่ยไอ้เหี้ยมวยป่ะ
ไอ้เหี้ยมีตีอื่นมาเสือก มั่วมากมั่วมาก ต่อมาช่วยกูเลยมันลุมกันอยู่ในห้องกูเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้บอลไฟไม่ได้
เออมันไม่เห็นกูมันไม่รู้กูมันไม่รู้กูยังไม่ตาย ยังนี่มีสกาทองด้วย ถ้ารอดออกไปได้กูจะเล่นสกาทองถ้ารอดนะ
เหลือตัวเดียวแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจ เพราะว่ากูหนีเข้าถังขยะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
เออเมื่อกี้กูหนีเข้าถังขยะไอ้เหี้ยแล้วมันก็พังถังขยะทิ้งแล้วกูก็โดนยิงกระหน่ำยิงตาย
เอามามา
เดี๋ยวกูบอกฮะ
เนียนเนียนเชื่อกูเนียน
อ๋อ
หยุดไว้
เฮ้ยเฮ้ย jump pad ต่อ jump pad
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยิงแม่งกันเหลือเกิน
ไอ้ ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ
มี jump pad อยู่ต้องขอบคุณ jump pad
แล้วแผนใครไม่รู้แต่ขอบคุณแล้วกัน ไอ้เหี้ยเสื้อคลุมเหี้ยอะไรเนี่ยทิ้งไปเลยล่ะ
ไม่ช่วยเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยสกาทองก็ไม่ได้เก็บแม่งเอ้ย
ต้องเก็บบอก
เออ
พอใจกับสิ่งที่มีไว้
เฮ้ยยิสเค ต่อสอนชาย ไม่ได้หาเหี้ยอะไรไม่มันคล้อง
เราจะกลับไปเอามันเราจะกลับไปเอามัน
เออ
มาเร็ว
แต่ว่า
โอ้ยกูเพิ่งปั๊มเลือดเต็มเมื่อกี้กูโดดมาเลือดลดอีกแล้ว ของทั้งหมดมันต้องเป็นของเราไว้ก่อน
เออ โอ้โห
เจ็บมากตัวหนึ่งมันคนละตี้กันมันคนละตี้กันมันไล่ยิงกันอยู่
โอเคโอเค พระเอกมาแล้ว ต่อหลัง
แล้วใครยิงหลังกูเนี่ยมึงก็ช่วยกูยิงเลยดิโอ้โห
เยอะ โอ้โหโอ้โหบิว
เหี้ยบอกหลังแต่ไม่ช่วยกูยิง นี่ปิดได้ปะ
ไม่ได้วะ
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูจะชนมึงออก
ไอ้โมด
จะชนมึงหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยจีเนียสวะ อะไรกัน เร็วเร็วเร็ว อุ้ยไอ้เหี้ยจีเนียสกันมาแล้ว
อย่าดูถูกอาชา
ไอ้โมด แล้วกูมีไฟอ่ะกูยังไม่ได้ใช้ไฟเลยบอสเร็วๆไม่ต้องบิ้วไม่ต้องบิ้วเร็วๆจะกลับไปอีกบอสไอ้บอสมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
บิวบิว
เราจะกลับไปอีกบอสโอเคปะ
เออเออเออ
มึงแล้วมึงก็ช่วยกูยิงหลังด้วยไม่ใช่บอกว่าหลังแต่ปล่อยมันมายิงกูโอเคไหม
เออ มาบ่ยังวะ มึงมียาปะ
มีชุดสุดท้ายแล้วเราต้องเอามาแล้วว่า
เอายาไป
ถ้าครั้งนี้เราพลาดก็คือ
ต่อเอาตี้ใหม่ก่อน
อยู่นะ
ตี้ใหม่อยู่ใกล้เราอยู่ทาง
ขอครับ
ครับเลย ต่อมันทุบไปก่อนอยู่
บอสเราต้องออก
ไอ้เหี้ย
เจ็บ
โอ้
เนาะ
ตอง ไอ้เหี้ยนี่บิว ไอ้เหี้ยต่อตีนั้นมาแล้ว เออ
โอ้ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดไอ้สัสไม่งั้นได้ตอนนี้
ไอ้เหี้ยตีนี้มันมาจากไหน
โอ้
แกมาจากไหนกัน
เราที่สามเลยด้วยวะ
อ่ะเราที่สามเลย
อืม
เก่งแค่เล่น